จอดทำไมอ่ะ
มันไม่เมื่อกี้คิดว่าไฟเลี้ยว ไม่อยู่ด้านนี้
ไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนี้
ไหน
ปัดด้วยเมื่อกี้ ใช่ไหมเป็นไรนะนึกว่าไฟเลี้ยว
ได้ไหม
ไม่รู้ว่าไฟเลี้ยวไปปัดโดนแล้วมันไปปัดกล้องไง โอ้โหเนี่ย
เขาเสียหายไหมเสียหายไหม
ไม่เสียหายหรอกแต่ว่าภาพมันไม่ได้ภาพไม่ได้
ไม่เป็นไรคือตรงนั้นคือจริงๆมันต้องผมได้หลอกสุดท้ายจอดเนี่ย
โอเค
ไปเลื่อนมาอย่างนั้นมาเดี๋ยวปรับเฟรมกล้องใหม่
จอด
ถอยหลังไปถึงที่พี่เข้ามาตะกี้ ได้หลอกสุดท้าย
เมื่อกี้เขาไปจอดไฟไป ครบแล้วได้แล้ว ได้แล้ว
คาดพี่เขาบอกว่าคาดแต่ฝั่งนี้ไม่มี เสียงอยู่แบบ
เสียงอันนึงเสียงอันนึงอะไร
ผมไม่อยากให้ ข้างวุฒิดิตัวพี่วนดึงนี่ดึงนี่ให้พี่ยึดจากตัวรถ
แล้วแต่พี่อยากจะ ขอดู
อย่าขี้หมาเฮ้ย ระวัง เปียก โอ้ขี้เปียกแล้วขี้สดเลย
ไม่ ต้อง ฝั่งนู้นมาเลยอ้อมรถเลย
เอาได้
เอาสองอันต่อกัน
ได้
ขับรถมาตั้งนานแล้วทำไมเราไม่เจอเขาสักที เอ้น้องกุ้งตัวแค่นี้จะเดินไปเลยนักหนาประมาณนั้นนะ
แล้วก็ไอ้โฟมอนว่าไง
แล้วผมก็มาพูด
ไอ้โฟมอนพูดว่าไง
ฉันว่าน้องกุ้งฉันว่า เขาไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้ อย่างน้องกุ้งเนี่ย อะไร มันมีที่บอก ฉันว่าเขาไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้นะ
เอามัดคือเพื่อให้มันหลวม
ฉันว่าเขาไม่น่าจะเดินมาไกลขนาดนี้
ไอ้โฟมอนพูดใช่ไหม
ผมพูด
เอาแล้วไอ้โฟมอนพูดอะไร
ไกลกว่าที่คิดไง
อ๋อไกลกว่าที่คิดโอเคไม่น่าจะมาไกลขนาดนี้
ไม่
มันไม่รัดแน่นขนาดนั้นนะพี่หนุ่มนะ safe นะ ไม่ไหวตะโกนนะ โชคดีแป๊บนึงนะฝั่งนู้นนี่อยู่ ฝั่งนู้นหลุด
ชีวิตอยู่อ่ะ
บอลเขาทำอะไรบอล
เหนื่อยเราทุกที
เขาทำอะไรกันเนี่ยดูดิ
หนีน้องกุ้งเอ้ยหนีแล้วก็เหนื่อยเราทุกทีไม่ต้องบน
ไม่ต้องบน
เป็นหน้าที่ไม่ต้องหน้าที่ไม่ต้องบนไม่ต้องบน หาไป
ไม่ต้องบนขับรถ
หาไป
ได้
ไม่ต้อง เตรียมตัวจะกินอะไรบอกทุกคน
ประตูด้านซ้ายไว้เลยนะ เก็บไว้ด้วยนะหนุ่มเก็บไว้ด้วยรถไป เก็บไว้ด้วย ระวังประตูอย่างเดียว
ลองให้อยู่
เสียนไม่เป็นเสียนหมดนะ